3คลาสที่ถูกลืมใน 99 Night in the Forest
เฮ้ยนั่นมันคลาสกากๆนี่นา
เราเคยเป็นคลาสที่มีแต่คนรักแท้ๆ
อยากได้ไซบอร์กหัวใจติดตามเลเมนไว้ ไม่เหรอ โดน ใครยังไม่มีไซบอร์กมองยูมี ก็19 คืนก็มีคลาสใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีคลาสเก่าๆที่ได้หายไปบ้างแล้ว หรือไม่มีคนเล่นเลย วันนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าจะมีคลาสไหนบ้างที่ถูกลืมไป ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูกันเลย คลาสที่1คลาสไหนวะ Medic จริงๆคลาสสาย sup เนี่ยมันก็มาเป็นที่นิยมอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีสาย sup ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยไอตัวนี้ก็ยิ่งรับความนิยมน้อยลงไปอีก คลาสที่2 Decorator คือมันเป็นอาชีพอะไรพี่ยังไม่รู้จักเลย
A few moments later.
อ๋อโอเคไปอ่าน skill มาแล้ว คือมันก็เป็นอาชีพสายตกแต่งฐานนะ พวกการหาเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ แล้วใครจะบ้าไปเล่นวะ ถ้าอยากได้ค้อนของมันจริงๆเนี่ย ก็ไปเล่น blacksmith กันเถอะ และคลาสที่ 3 คลาสสุดท้าย Poison Master เรียกว่าเป็นตัวที่โคตรของโคตรจางเลยสมัยมันมาใหม่ๆเนี่ย คนก็ชอบไปเทียบกับเอเลี่ยน แต่พอผ่านไปได้แค่สัปดาห์เดียวมันตกกระป๋องไปแล้วอะแล้วมีคลาสไหนบ้างที่ถูกลืม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์